เพราะผู้หญิงทุกคน มีความลับกันทั้งนั้น อยู่ที่เราเลือกที่จะเปิดเผย หรือเก็บมันไว้ ที่เราเรียกมันว่าความลับ เพราะบางเรื่องมันซ่อนเร้นความเป็นเราไว้ ทุกสัมผัสที่เข้ามา ล้วนส่งผลต่อตัวเรา แต่น่าเสียดายที่เราไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายชีวิตเราแค่ไหน ผู้หญิงอย่างเราทำได้แค่แบกรับมันไว้ มันคงจะดีที่เราจะเป็นตัวเองได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ และได้แบ่งปันเรื่องราวเหล่านั้น แน่นอนว่ามันคือความเข้าใจในทุกสัมผัสที่เราผ่านมา เพราะเราต่างไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เรื่องร้ายจะมาหาเราแบบไหน พบคำตอบที่คุณตามหาและคุณค่าที่มากกว่าด้วยตัวคุณเองที่ The Sis Club ที่ The Sis Club